เรื่องน้องแตงโมวันนี้ เราจะมีการแบบเจาะลึก <coughs> ที่ ทุกคนไม่เคยรู้มาก่อน โดยเฉพาะ อาทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาวิชัยซึ่งไม่ใช่ท่านวิชัยสังประภัย นะครับ แล้วก็อาอีกคนหนึ่งคืออาวิทิต คนนี้คือสุดยอดกุนซือของตาเหลือก ที่โทรหาตาเหลือกทั้งวันทั้งคืน โดยไม่หยุดหย่อน นะครับ นะ แล้วก็จะเปิด ดาราแอปเบลโมอามีนา ถึงเบื้องหลังเมื่อสามปีที่ผ่านมา ว่าโมอามีนาทำอะไรบ้าง นะครับ ช่วยน้องแตงโมจริงหรือไม่อย่างไร นะครับซึ่งวันนี้เขาได้มีการพาดพิงถึงผม ดังนั้นวันนี้ขอใช้สิทธิ์ในการเปิดข้อมูลเด็ด ของโมอามีนา นะครับที่เป็นดาราแอปเบล อาศัยน้องแตงโม นะครับ เรียกน้ำตา นะครับแต่เบื้องหลัง เดี๋ยวเรามาพูดกัน รวมทั้งเบิร์ดเทคนิค ทำไมผมถึงเรียกร้องออกมาให้พบ เจ้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ และประเด็นอื่นๆอีกหลายประเด็น นะครับ ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ คดีแตงโมเป็นคดีที่ผมทำมาสามปีที่ผ่านมา ต้องบอกว่า ผมสู้ <coughs> กับคุณหมอธวัชชัย ผมสู้กับ เอกราชนามโภคิน สู้กับมนตรี เกตจรัส กับกระบวนการของ คนบนเรือ ทั้งหมดห้าคน ที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องแตงโม ซึ่งจะครบรอบสามปี นะครับ ที่ผ่านมา ในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ จะครบรอบสามปี ในการ เสียชีวิตของน้องแตงโมนะครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าขณะนี้ นะครับ เราได้มีการส่งข้อมูลของซานฟราน นะครับ บี บี นะซานฟราน บี บี นะครับ อีกคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะ ได้ส่งให้กรมสอบสวนพิเศษซึ่งมีการไปคอมเมนต์ ทุกเพจ เกี่ยวกับเรื่องของ การเป็นอวตารของ คนบนเรือก็ดีการเป็น ไอ โอ ของตำรวจก็ดี ขณะนี้เราส่งให้กรมสอบสวนพิเศษไปดำเนินการกับคนที่ อ้างตัวว่าเป็นซานฟรานเป็นสิริวัลแล้วก็เป็นบีบีทั้งสามคนนี้ นะครับ ได้มีการส่งข้อมูลให้กับกรมสอบสวนพิเศษอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่า บุคคลใดใช้อวตารทั้งสามตัวนี้นะครับ ที่ออกมานะ คอมเมนต์ในทางตรงกันข้าม แล้วก็พยายามก่อกวนทุกเพจ ทุกช่อง นะครับซึ่ง เราได้มีการ capture หลายๆอย่างของซานฟานสิริวัลบีบีทั้งสามคนนี้เพื่อจะเอาผิด ทางด้านพรบคอมพิวเตอร์ หรือทางด้านหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา <coughs> นะครับ เอาผมมาเริ่มเรื่องแรกก่อนแล้วกัน ระหว่างรอแขกเข้ามาดูคดีน้องแตงโมซึ่งวันนี้จะเป็นการเจาะลึก กว่าอาจารย์ปานเทพนะครับซึ่ง ผมเชื่อว่าวันนี้ไม่มีใครกล้าเปิด แต่โคนันเมืองไทยเปิดครับ เปิดถึงเบื้องหลังสุดยอดกุนซือของ ตาเหลือก สุดยอด กุนซือของ นะครับ ปอปานะ ทุกอย่างวันนี้นะครับ ของจริง จัดให้มีพยานหลักฐานพร้อมมีทุกอย่างพร้อม นะครับรวมทั้งคุณโมมีนาด้วยนะครับ ฟังนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไป พี่น้องประชาชนครับ เข้ามาถึงเรื่องน้องแตงโม นะครับ สามปีที่ผ่านมา ผมได้มีการ ใช้จ่ายเงินน้องแตงโมไป เจ็ดแสนบาทเมื่อสามปีที่ผ่านมา มีการจ้างนักประดาน้ำ เข้ามาทำเลเซอร์สแกน แล้วก็ได้มีการเก็บตัวอย่างดินใต้แม่น้ำเจ้าพระยา จงจุดตก จุดพบศพ แล้วก็จุดต้องสงสัยว่า น้องแตงโมจะถูกจับถ่วงน้ำบริเวณท่าทรายใกล้ๆกับวัดค้างคาว การเลเซอร์สแกนเมื่อสามปีที่ผ่านมานะครับ เมื่อสามปีที่ผ่านมา เราพบว่า ในจุดตกในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ ไม่มีโคลน มีแต่ทราย และวัตถุใต้น้ำ ไม่มีอะไรที่จะทำให้น้องแตงโมเกิดบาดแผล ไม่ว่าจะเป็นแผลขาข้างฝาไม่ว่าจะเป็นแผลตามขาต่างๆ หรือตามร่างกายหรือตามใบหน้าต่างๆเกิดขึ้นได้ จากนั้นเนี่ยเราได้มีการสแกน นะครับจุดพบศพ ก็พบว่า จุดดังกล่าวก็มีความลึกสิบสามเมตร จุดแรกสิบเจ็ดเมตรจุดที่สอง สิบสามเมตร ก็พบว่ามีแต่ทรายไม่มีโคลนไม่มีใบไม้ เช่นเดียวกับจุดที่มีการอ้างว่าจุดตก ก็มีการเก็บตัวอย่างของทราย ซึ่งเป็นทรายลักษณะทรายหยาบไม่ใช่ทรายละเอียดเหมือนที่น้องแตงโมได้มีการ สัมผัสที่มือพร้อมกับ โคลน ซึ่งเป็นทรายละเอียด นะครับปนกับโคลน รวมทั้งหลอดลมของน้องแตงโมก็มีโคลนสีดำแล้วก็มีทรายซึ่งก็เป็นลักษณะเหมือนทรายละเอียดไม่ใช่ทรายหยาบ จุดที่สามจุดที่เราต้องสงสัยว่าน้องแตงโมจับถูกถ่วงน้ำเป็นจุดที่ท่าทราย ก็มีความลึกอยู่ที่ประมาณสามเมตรเราพบว่าโคลนสีดำหรือทรายเป็นลักษณะแบบเดียวกันกับศพน้องแตงโมเมื่อสามปีที่ผ่านมา นะครับ ต่อมานะครับ เราได้มีการตรวจพบว่าการพบศพน้องแตงโมนะครับ มีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้น ปกติศพผู้หญิงจะนอนหงายแต่ศพน้องแตงโมนอนคว่ำสิ่งที่นอนคว่ำนะครับ ปรมาจารย์ด้านนิติวิทยาศาสตร์ของผมซึ่งเป็นที่ปรึกษาของอาจารย์ปานเทพ ได้อธิบายเรื่องของการพบศพเวลาลอยน้ำขึ้นมา สิ่งแรกไม่ว่าจะเป็นพี่ทัดชัดตลาดไทยพูดอันนี้มีประโยชน์มากต่อกรมสอบสวนพิเศษว่าคนที่เสียชีวิตจากการจมน้ำจมน้ำนะครับจะลอยขึ้นมาตั้งแต่สามชั่วโมงขึ้นไปหนึ่งหนึ่งวันสองวันหรือสามวันก็แล้วแต่นะครับถ้าสามวันแล้วจะต้องมีกลิ่นเหม็นเน่าถ้าสองวันก็เป็นศพเน่าถ้าหนึ่งวันก็จะเป็นศพใหม่ๆผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเสี่ยสมพงษ์ได้วิ่งตรงดิ่งมายังศพน้องแตงโมทั้งทั้งที่เสี่ยสมพงษ์เนี่ยอยู่ตรงจรัญเก้าสิบสองจุดพบศพน้องแตงโมอยู่ห่างจากพิบูลหนึ่งประมาณสักสองร้อยเมตรถ้าจะไม่ผิดจุดนี้มันเป็นจุดที่แปลกมากคือว่าเสี่ยสมพงษ์เนี่ยออกจากจรัญเก้าสิบสองมาวิ่งตรงมาที่ศพน้องแตงโมทั้งทั้งที่กู้ภัยจำนวนมากกว่าหนึ่งร้อยคนวานหาน้องแตงโมมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าจนถึงยี่สิบหกครึ่งวันเข้ามาพักกินข้าวเสี่ยสมพงษ์กลับเป็นฮีโร่วิ่งตรงมาจากจรัญเก้าสิบสองเห็นศพน้องแตงโมแต่ไกลซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากและสภาพของเสี่ยสมพงษ์ก็คือจับศพน้องแตงโมดึงขึ้นทั้งทั้งที่โดยปกติแล้วศพน้องแตงโมเนี่ยจะดำผุดดำโผล่ที่สำคัญที่สุดคือพื้นที่ที่มีการพบศพถ้าลอยมากลางแม่น้ำจะเป็นพื้นที่ของบางศรีเมืองถ้าลอยอยู่ริมตลิ่งจะเป็นพื้นที่ของสภ.เมืองนนทบุรีพี่น้องประชาชนครับน้ำขึ้นน้ำลงกรมชลประทานจะมีคำตอบให้เราได้ไม่เกินวันที่สองมีนาคมว่าสภาพศพของน้องแตงโมในการที่เรามีการเลเซอร์สแกนใต้น้ำทุกจุดทั่วแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ครัวตานิดมาจนถึงวัดค้างคาวเราจะได้เห็นว่าจุดตกของน้องแตงโมจนถึงจุดพบศพระยะห่างประมาณสองร้อยเมตรมีวัสดุโครงเหล็กหรือวัสดุอะไรต่างๆที่อยู่ใต้แม่น้ำที่จะเป็นตัวสกัดกั้นแม่ศพน้องแตงโมลอยขึ้นมาได้หรือไม่อย่างไรสอง จะทำให้เห็นว่า เมื่อน้ำขึ้นน้ำลง ศพน้องแตงโม จะต้องลอยไปทิศใต้ ใช่หรือไม่ไม่ใช่ทวนน้ำขึ้นไปทางทิศเหนือ อันนี้ก็จะมีคำตอบ ที่จะเป็นหลักฐานสำคัญ ในการพิสูจน์ว่าเหตุใดศพน้องแตงโม ถึงไปอยู่ทิศเหนือทำไมถึงไม่อยู่ทิศใต้ซึ่งจะต้องเป็นเขตของพื้นที่ของนครบาล แล้วก็สำคัญที่สุดคือ ทำไมจะต้องเป็นริมตลิ่งอยู่ในเขตของสภ.เมืองนนทบุรี อันนี้ก็จะมีคำตอบหลังวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด น้ำ ในปอดในโคลน ทั้งหมดที่อยู่ในร่างกายของน้องแตงโม จะมีการเก็บหลังจากวิเคราะห์ ผลสแกนใต้น้ำและภูมิศาสตร์ของ กรมชลประทานร่วมกับกรมสอบสวนพิเศษ เมื่อล่าสุดที่ผ่านมา ก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่า เป็นน้ำชนิดเดียวกันกับที่อยู่ในร่างกายของน้องแตงโม หรือเป็นโคลนชนิดเดียวกันหรือไม่ที่อยู่กับของน้องแตงโม ดังนั้นจุดตกจะจริงหรือไม่ หลังหนึ่งตุลาไอ้หลังหนึ่ง หนึ่งมีนาทุกคนจะได้คำตอบ ต่อมา พี่น้องประชาชนครับ วันนี้หัวหน้าทีม พันตำรวจตรีณัฐพล ติสยธรรม เดินทางไปต่างประเทศพร้อมทีมงาน นำข้อมูลของน้องแตงโม ไปปรึกษานักวิชาการ ต่างประเทศ เกี่ยวกับเรื่องของศพน้องแตงโมและข้อมูลหลักฐานต่างๆทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ของน้องแตงโม ไปยังต่างประเทศ ดังนั้นในสัปดาห์หน้า จะไม่มีการสอบสวนบุคคลใดๆทั้งสิ้น เรียกง่ายๆว่า ทีมงานของกรมสอบสวนพิเศษก็จะมีการสอบพยานในสัปดาห์หน้า จะเริ่มสอบอีกครั้งคือในวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือเริ่มสอบเบิร์ดเทคนิค เป็นคนแรกในวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด